ก็คือนั่นแหละ ก็ต้องเปิด ไม่เปิดก็คนเขาก็จะอาจจะคิดว่าเราแบบ กักข้อมูลหรือเปล่าแต่ไม่ได้กักข้อมูลนะแค่อยากให้เขารับรู้ว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ย
อืม
กูขอนั่งหน่อย เพราะว่ากูยืนมานานละ
แล้วแต่มึงเลย แล้วแต่มึง
คือเรื่องบางเรื่องเนี่ย เราควรเปิด พอเราเปิดแล้วเราต้องเปิดด้วยหลักฐาน
อืม
มีใครขอเสริมด้วยอ่ะ ใครอ่ะ ไม่รู้จัก ขอโทษด้วยนะครับไม่รู้จัก
จะเก๊กหล่อทำไมวะ
หืม
มึงจะเก๊กหล่อทำไมวันนี้กูงงกับมึงนั่นแน่
ตากูแดง
แล้วอะไรมา
เห็นไหม สบู่เข้าตา
ใช่เหรอ
ใช่
มึงทำสบู่ตกเหรอ
คือ ไม่ สบู่เนี่ย สบู่เข้าตาแต่ของมึงอ่ะ
แล้ว
เข้าทางอื่น เมื่อวานอ่ะแปะมึงไม่อยู่คนหมอเขาเล่าเรื่องไอ้คนนึงอ่ะ ท้าจักเลเนี่ยไอ้ขวดนั่นอ่ะเขาเลือกอะไรกันอ่ะ
โลออน สารส้ม
ยาวๆอ่ะขวดยาวๆอ่ะขวดยาวๆอ่ะ
สารส้มเหรออะไรอ่ะ
โลออนแหละคนโลออนอ่ะ
ขวด โรลออนแต่ว่าเป็นขวดยาวๆหน่อยสมัยก่อนอ่ะ
ใช่ อ่าขวดโลออนยาวๆไง
อ่า คุณหมอเขาเล่าให้ฟังว่ามีผู้ป่วยมาที่โรงพยาบาล แต่ไอโรลออนเนี่ยติดตูดเขา
อ๋อกูเข้าใจละอ๋อ
กว่าจะเอาออกมาได้โอ้โหลำบากมากตัวกูอ่ะบอกคุณหมอว่าอะไรรู้ปะ กูบอกว่าเอ้าคุณหมอคนนั้นเป็นแปซะเหรอ
ทำไมอ่ะ ไม่กูไม่ต้องใช้พวกนี้กูมีของจริงแจ็ค
ไม่ ไม่กูนึกได้แต่แค่มึงอ่ะ
<laughs> ช่วยมึงอ่ะ
เพราะคนที่เพิ่งกลับมาได้ก็คือมึงคนเดียวอ่ะ
ไม่แจ็ค
สบู่ตกบ่อย
แล้วมีอะไรอีก แล้วมีอะไรอีก
อะ
แล้วมีอะไรอีก
เมื่อวานก็เพื่อนเธอมา
อ่ะจะดูเมื่อวาน ตอนประมาณทุ่มหนึ่ง
มึงก็มาไม่ใช่เหรอมึงก็มาไม่ใช่เหรอ
กูมาดู เพราะมีคนมาส่งไม่ใช่วางกูไปแอบดูกูยังพูดกับเพื่อนแล้วเดาไหมคนละ500เอาบอกเนี่ยเท่านี้ไหมเราพูดเลยว่ามันขึ้นไหมไม่ขึ้นมันไม่กล้าขึ้นหรอกมึง
เออ เออ แต่มึงเข้าไปดูอย่างกูอะให้ moderator กูแล้วตัวกูก็ตรวจตอนแรกกูนึกว่าอวตารพอกูเข้าไปกดไปดูก็เออไม่ใช่อวตารมันเอง
ไม่ใช่ก็มันนั่นแหละ
เออ มันเอง แต่
เขาอ่าน
<laughs> พี่บอกว่าจะเปิดอีกไหมจะบอกพี่จะให้เปิดมากกว่านี้มันจะมีที่ยืนไหมคุณหมอเบรกไว้ก่อน
เบรกไว้ก่อนเหรอ
คุณหมอบอกว่าเขามาตามนัดแล้วไม่ต้อง
พอแล้วพอแล้ว
เปิดแล้ว
พอแล้วแค่คริสเตียนเลบูแตงพอแล้วแล้ว
โอเค เออ
เออ แต่อันนั้นแน่มึงไปหาไปมึงเก่งเนาะมึงไปหามาจากไหนเนาะกูชอบมึงเก่งมากเลย
เออยอมรับเลยเก่งมากเลยไปหามาจากไหนไม่รู้ สรรหา
เฮ้ย
ไปหามาจริงๆอ่ะ
เก่ง
มีแบบนี้อีกเยอะ
มึงแอบชอบเขาใช่ไหมมึงก็เลยแบบไปตามหารูปเขา
เอ้ยเข้าใจความหมายนี้ไหม
เออ
มี
ฮะ
กับใคร
ก็ใครอะไรมึงอะ เพื่อนรักมึงนั่นแหละ
นั่นแหละ
ไม่รู้หน้าหล่ออีกคนหนึ่ง
อุ้ย
อยากจะดูไหมอยากจะดูไหม
ไม่เอาอ่ะแต่
อ่ะทุกคนทุกคนห้องนี้ห้องไหนห้องนู่นทุกคนรวมพลังอ่ะรวมกันคนเข้ามาหาเรา กี่เอากี่คนดี
ทำไม
เพราะจะเปิดแว็บเดียวเปิดแว็บเดียว
แพ้ได้เหรอ
เอา อ่ะเพราะว่าจะบินก็ให้บินทีเดียวเลยไงเอาสัก5,000ปะ
เวลาบินนี่มึงบินคนเดียวหรือกูบินด้วยเนี่ย
มึงไม่บินหรอก อ่ะสัก5,000เอามาเลย ร่วมพลังเลยทุกคน เอาสัก 5,000
เอาแล้ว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 
อ่ะ วันนี้18 บวกแล้วกัน
โอ้แต่ละคนบอกดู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 
เองไม่ต้องโง่ไอ้สัตว์แต่ตอนเนี้ย
ส่งไหมนะ ส่ง
ช่วยให้ไอ้สสตกรับคำท้ากูหน่อย
ไหม มึงท้าทายมึง มันไม่เล่นกับมึงหรอกมันไม่ตกมึง
พี่ผม มาท้าผิดไหม อ่ะพี่เป็นกรรมการกันละกัน คือผมบอกว่า สมมติมันชนะ ผมรับกติกามันแต่ถ้าผมชนะมันต้องรับกติกาผมและผมชนะเนี่ยผมก็แค่ขอให้มันโกนหัวโกนหนวดโกนคิ้ว แล้วขอโทษแตงโมกับพี่สนธิ จบ ใครได้คะแนนสูงกว่าคนนั้นชนะ
มันไม่ เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่กล้าท้าทายเขากลัวว่าถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาเขาเสียเลยนะมึง
ใครเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
เขาไงหมายถึงตัวเขาไงหมายถึงหมายแบบ
ใคร
เฮ้ย หมายถึงตัวดีอีกสอสอที่มึงพูดเนี่ย
แต่อันนี้กูเข้าใจแต่ใครเป็นลูกผู้หลักผู้ใหญ่
ผมก็พูดในฐานะที่แบบ
โอ้ไอ้18มงกุฎมึงก็พูดแบบนี้สิ
เขาก็คิดว่าตัวเขาก็พอตัวมึงเข้าใจกูไหมไอ้ความที่เขาแบบ
โหตัวอะไร
เขาจะเอาศักดิ์ศรีเขาไม่และไม่น่าเขาไม่กล้า
ศักดิ์ศรีอะไร คนอย่างนั้นมีศักดิ์ศรีเหรอ
เขาไม่กล้า
ไอ้แป๊ะ คนอย่างนั้นมีศักดิ์ศรีเหรอ
เขาไม่กล้ากับมึงหรอกแจ็คเขาไม่กล้ากับมึง
คนอย่างนั้นมีศักดิ์ศรีเหรอไอ้แป๊ะมึง
ก็กูถามให้มึงถามย้อนกลับมาเนี่ย
อย่าเป็นเด็กข้างไข่ใครนะ
ไม่มีหรอกกูจะไม่รู้จักกูจะรู้จักกูจะไม่รู้จักเลย
อย่าไปเลียไข่ใครนะ
ไม่เอาไม่เลียไปไม่เลียไปสัญญา
เค็มนะ ไข่แก่แล้วก็เค็มด้วยนะมึงอะ พี่สอนช่วยสอนมันด้วยนะ
พี่เงียบ ไม่เอากูไม่รู้จักกับเขา
ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะแบบ พูดแล้วของขึ้นเลยมึง
มึงเป็นอะไรอีกอ่ะ แกเอาอะไรมาอีกแล้ว
มึงพูดแล้วของกูขึ้นเลยมึง ผู้หลักผู้ใหญ่
พูดมา
ผู้หลักผู้ใหญ่ แต่สภาพแบบนี้เหรอ
อ้าย
อันนี้คือผู้หลักผู้ใหญ่เหรอ
เข้าใจ เข้าใจอ่ะกูเห็นนะกูเห็น
ไอสองตัวเนี้ยบ้ากามจริงๆ
อืม
ไอตัวอ้วนเนี่ยไอตัวอ้วนที่ใส่แว่นอยู่เนี่ย
เขาต้องเอาขึ้นมาแล้วว่ามาต่อ ทิ้งไว้ด้วย
ไอตัวอ้วนอ่ะ
เออ
มันนั่งอย่างเนี้ย นั่งอย่างเนี้ย
เออ
เดี๋ยวพี่จะพาไปกินข้าวอร่อยๆเดี๋ยวพี่จะเอารถไปรับ จะไปกับพี่ไหม เนี่ย
อืม
ไอตัวอ้วนอ่ะ แต่
เข้าใจนึกออก
ไอสอบตัวกับไอบ้ากามอ่ะมันจะนั่ง
เออ
รู้ไหม กูเป็นลูกใครมันแม่ไม่บอกเขา
เออ
จริง
และ
เรื่องเนี้ย
เออใช่
ไอเรื่องเนี้ยมึงรู้ไหมกูลูกใครอ่ะมาจากไหน เขาเคยไปตีกอล์ฟ
อืม
แล้วเขาเสือกไปจีบ น้องผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
มาตีกอล์ฟที่นั่นหลายปีผ่านมาแล้วเกือบ15 ปีกว่าๆแล้ว15 ปีกว่าๆแล้ว แล้วเขาไม่เล่นด้วย มันน่ะ บอกน้องผู้หญิงเขา
อืม
ว่า รู้ไหมกูลูกใคร
อ๋อ
แต่น้องผู้หญิงเขากลัวไงเขาก็ไปแจ้งความแล้วเขาก็ไปแบบบอกผู้ใหญ่ แต่ว่าสมมติตอนนั้นเป็นกู กูจะถาม ทำไม ไม่ได้บอกล่ะครับ
ว่าใครเป็นแม่อย่างเงี้ยเหรอ
ใครเป็นพ่อ เอ้า ไอ้แม่คนเดียวเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่มีพ่อหลายคนเนี่ยแปลกนะ
อืม เอาแล้วกูกับพี่เขาปวดกระหมับแล้วอีดอกเอ้ย
เอาจริงๆ เคยไหมแบบ คือเคยแบบไปพัทยา Walking Street แถวนั้นอะเคยไปไหม
เคยทำไม
ไปซอยนานาพลาซ่าแบบนั้นอะ ซอยคาวบอยอะไปไหม
อ่า <laughs> คาบอยอ่ะ
เคยเจอไหม เคยเจอไหม1,500 1,500พี่ไปไหม1,500
อ่ะกูเคยรู้เออ
เออลักษณะประมาณนั้นแหละ1,500 1,500ไม่รู้กี่คนผ่านไปแล้วทีนี้แม่ก็บอกไม่ได้ว่าพ่อเป็นใคร
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอ ง
โอ้กว่าจะมึงเข้าใจเนาะ มึงอายกูไหมมึงอายกูไหม
กูก็ต้องแก้ทำไมไม่เข้าใจดิมึงเนี่ย
ไอ้แป๊ะมึงอายกูไหม คนต่างชาติต้องแบบอธิบายให้มึงแบบเข้าใจภาษาไทยอ่ะ
แล้วกูต้องอายไหม
ไอโรฮิงญา
ไม่แล้วกูต้องอายไหม
ไอ้แปะซะมึงโรฮิงญามึงเข้าใจว่าโรฮิงญา
พี่จักรมึงดูถูกชาติพันธุ์นะไม่ได้นะ พอแล้วอีแจ็ค
อะไร
พอแล้วกูเริ่มเหนื่อยกับมึงมากแล้ว คิดถึงนะคะน้องแจ็ค
เออ
ไปแล้วนะ
เออไปเถอะ
แจ็คก็ลงได้แล้วเนาะแจ็คต้องลงแจ็ค ต้องลงได้แล้วเนาะแจ็ค
เออไปเถอะ
ได้
โอเค โอเคโอเคโอเค
ไปเถอะ
ไปแล้วนะแจ็คไปจริงนะ
พี่ก็ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
โอเคพี่
โอเคครับสวัสดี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 ครับ
โอเคจ้า ครับผม เอาลงยังไงกันนะทีนี้ <laughs> แก่ทั้งคู่ไม่